สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเช่นเคยเป็นประจำทุกเช้านะ9โมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟุตบอลที่น่าสนใจไหมแล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมนะ รักกันชอบกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันไปเยอะๆก็แล้วกันแล้วก็ติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าที่เห็นตรงนี้เลยนะยี่หายรอทุกคนนะจ๊ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงลิ่วเลยทีเดียว ไปดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไหมกับเมื่อคืนนี้กันเลยกันแล้วกันนะ ไปเริ่มมาที่ฟุตบอลไนจีแพลบ ไนจีเรียนะเมื่อคืนนะจ๊ะอาเบียวอริเออร์ก็ชนะเรโมสตาร์ไป 2-0 ต่อกันที่พรีเมียร์ลีกของบุรุนดีนะจ๊ะเมื่อคืนนะวิตาโลนะก็ชนะคายันซ่าไป 2-1 เนชั่นแนลลีกของภูตานนะจ๊ะเมื่อคืนนี้นะทาซิรังนะจ๊ะก็เฉือนชนะอักเยนอะคาเดมี่ไป 3-2 บุดหวิดเลยนะ ต่อกันที่ AFC Champions League 2 เมื่อคืนนี้นะจ๊ะโปฮังสตีเลอร์ชนะคายาไป 2-0 แทมปิเนสโรเวอร์ก็เฉือน BG ปทุมยูไนเต็ด 2-1 ราชบุรีนะจ๊ะก็แพ้คาบ้านให้กัมบาโอซาก้าไป 0-2 อันนั้นคือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนะจ๊ะ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวคราวในการลูกหนังโลกนะพวกแกนะ ไปที่เรื่องราวของกัปตันทีมของคริสตัลพาเลซอย่างมาร์คเกอีกันบ้างกันแล้วกันนะจ๊ะ ก่อนหน้านี้ก็มีประเด็น อย่างที่ดำเคยเซ้าซี้ฟังสัปดาห์ก่อนว่าเอเย่นของเขาเนี่ยโทษลิเวอร์พูลเลยนะ โทษพวกพี่พรีเลย บอกว่าเป็นเพราะช้าเนี่ยอืดอาดยืดยาดนะ มีเวลาเป็นเดือนตั้งแต่สิงหามาเร่งดีลในวันที่ 1 กันยา มันก็เลยย้ายทีมไม่ทัน สุดท้ายเกอีต้องอยู่กับคริสตัลพาเลซต่อไปลิเวอร์พูลก็เลยมีปัญหาเรื่องของเกมรับอย่างที่เรารู้กันเนาะทีเนี้ยแฟนลิเวอร์พูลหลายคนเขาก็ไม่พอใจเขาบอกโอ้โหถ้างี้พูดจาแบบนี้ใช้ไม่ได้นี่ว่าถือว่าโบยกันมาแบบนี้ ไม่เอาแล้วไม่ซื้อแล้วไม่อยากได้แล้วอย่างนั้นอย่างนี้ว่ากันไป ล่าสุดเกอีก็ออกมาให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรก หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยอยู่กับพาเลซต่อ แล้วก็ต้องลงเล่นต่อไปแบบที่ไม่มีอะไรมาทำให้เขาเสียสมาธิได้เนี่ยเนาะก็ถือว่าใช้ได้นะ ฟอร์มการเล่นอะไรต่างๆนาของผู้เล่นวัยอวัยวะเพศเฮ้เบญจเพสรายนี้ก็ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมเจ้าตัวให้สัมภาษณ์บอกว่าหลังจากนี้เขาจะโฟกัสแค่เรื่องราวของคริสตัลพาเลซและส่วนเรื่องอนาคตช่างมันฉันไม่แคร์เอาละสิเป็นเรื่องเหมือนกันนะเดี๋ยวตอนนี้เกอีให้สัมภาษณ์เขาบอกแบบนี้ว่า เกว่าตรงๆเกก็ไม่มีอะไรจะพูดนะพี่นะคือเกก็พยายามโฟกัสเรื่องของฟุตบอลนั่นแหละพี่ลงสนามให้กับพาเลซนี่แหละนะแล้วเกก็มั่นใจว่าแฟนๆเนี่ยรับทราบรับรู้ว่าเกเนี่ยทุ่มเทเพื่อทีมของเราจริงๆขอบคุณมากๆเลยนะสำหรับกำลังใจจากแฟนๆทุกคนเนี่ยนะเกสัมผัสมันได้และสิ่งที่เกไม่ได้คิดอีกต่อไปคืออะไรรู้ไหมคือเรื่องอนาคตเกไม่ได้ห่วงตัวเองมากขนาดนั้นหรอกเกกำลังโฟกัสอยู่กับคริสตัลพาเลซและเรื่องของทีมเท่านั้นเลยเรื่องส่วนตัวรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมการย้ายทีมอะไรก็ตามเนี่ยนะเกไม่สนใจเลยตราบใดที่คริสตัลพาเลซต้องการเกเกก็จะมีความสุขเอาละเราได้แชมป์เอฟเอคัพมาเนี่ยมันคือความสำเร็จเรามีความสุขและเราไม่มีทางพอใจกับแชมป์นี้เราอยากได้มันมากขึ้นทุกคนในสโมสรคริสตัลพาเลซอยากได้แชมป์มากขึ้นเพราะนั้นเรารู้แล้วว่าเราทำอะไรได้บ้างนะเพราะนั้นเราทำงานหนักต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมีโอกาสมากขึ้นเรื่องส่วนตัวของเกเกไม่สนโอ้โหเฮ้ยตอบแบบนี้ได้ใจแฟนคริสตัลพาเลซไปแบบเต็มๆนะเรียกความศรัทธากลับมาได้แล้วก็เป็นการบอกไปยังทีมที่สนใจในตัวเขาว่าระหว่างนี้ยังไม่ต้องมาคุย เดี๋ยวมกราค่อยมาว่ากันตอนนี้อยากจะโฟกัสทุ่มเทให้กับคริสตัลพาเลซแบบ 100% เลยนั่นเองนะจ๊ะแล้วเจ๊ดำบอกเลยนะลิเวอร์พูลเองเนี่ยมกราเนี้ยรีบไปจงไปจีบไปคุยให้จบให้ไวเพราะอะไรล่าสุดเรอัลมาดริดสนใจแล้วบาเยิร์นมิวนิกก็สนใจด้วย ยังไม่รวมแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกทีมนะที่ก็เป็นตัวเต็งที่จะดึงตัวเกอีไปคุมแนวรับให้กับเป๊ป กวาร์ดิโอล่ากับทีมชุดใหม่ของกุนซือโรคจิตด้วยนะจ๊ะเพราะนั้นตอนนี้ตัวเลือกของเกอีมากขึ้นนะลิเวอร์พูลต้องลุ้นว่าจะได้ตัวเกอีจริงหรือเปล่าหรือว่าแฟนลิเวอร์พูลไม่อยากได้แล้วคอมเมนต์บอกหน่อยซิแต่เจ๊ดำบอกว่าเหมาะนะเหมาะที่จะเป็นคู่ขาของฟานไดค์และยืนระยะต่อจากฟานไดค์ได้ด้วยนะตัวนี้นะของดีนะตอนนั้น เสียดาย อ่ะไปดูที่ข่าวที่ดำอ่านแล้วก็ตกกระจายแต่ก็ต้องแปลมาให้ฟังกันนี่ฟังหูไว้3หูนะซึ่งก็ได้เป็นเรื่องโจ๊กแหละนะเจมี่โอฮาร่าตำนานกองกลางที่เคยลงเล่นกับท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยนะเจ้าตัวทำงานอยู่กับทอล์กสปอร์ตอันนี้สื่อนี้ก็รู้อยู่แล้วนะว่าต้องเวลาเอาอะไรมาเนี่ยต้องเอาลังมดมาหารเอาลังแตนมาหารอะไรเงี้ยนะเขาบอกว่าทำไมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยไม่ลองดึงกัปตันพันดุของพวกเขาอย่างรอยคีนอดีตตำนานกองกลางทีมชาติไอร์แลนด์เนี่ยมาคุมทีมแมนยูไนเต็ดเพื่อกู้วิกฤตฟอร์มห่วยแตกภายในทีม ต่อจากรูเบน อโมริมซึ่งจะดำอ่านข่าวนี้แล้วหัวเราะเอิร์กอาร์กลักยิ้มโบเลยถ้าคีนมาจริงนะอย่างแรกนะชกกับบูโน่ก่อนเลยอย่างที่สองนะต่อยดาโล่นะมึงเป็นอะไรของมึงอะไรอย่างเงี้ยนะต้องมีบ้างนะเจมี่โอฮาร่าให้สัมภาษณ์แบบนี้กับทอล์กสปอร์ตนะเขาบอกแล้วบอกว่า โอว่ามันก็ไม่น่าเชื่อนะพี่นะ จนป่านเนี้ยทำไมแมนยูไนเต็ดไม่มีใครสักคนเลยโทรหารอยคีนให้เขาเข้ามามีบทบาทอะไรในทีมก็ได้เพราะอะไรรู้ไหมคีนเนี่ยอาจจะเป็นกัปตันทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของแมนยูไนเต็ดแล้วเขาคือผู้นำตัวจริงเวลาเดินเข้าห้องแต่งตัวนักเตะต้องเงียบแล้วก็ฟังเขาไม่ใช่แค่สั่งนะแต่เขาทำให้เด็กๆพวกนี้มันดูและเขาไม่มีทางยอมเลยให้ยูไนเต็ดตกมาอยู่ในมาตรฐานที่ห่วยๆแตกแบบนี้นะไม่น่าเชื่อนะยูไนเต็ดทำไมไม่ตัดสินใจเอารอยคีนเข้ามาอยู่ในห้องแต่งตัวมาอยู่ในสโมสรนะหรือแม้แต่มาเป็นโค้ชในสนามซ้อมนะเพื่อย้ำเตือนเลยว่ามาตรฐานของยูไนเต็ดมันต้องสูงแบบที่รอยคีนเคยผ่านมาโทรหาคีนเลยเซอร์จิมนะเอาคีนมาคุมทีมนั่นแหละเซอร์จิมฟังแล้วผมหัวเราะ เผลอๆนะคีนมันสาวไปยันเซอร์จิมมึงซื้อตัวอะไรมึงเปลี่ยนระบบการเล่นเป็นหลังสามทำไม เผลอๆนะไปตบกระบาลโอมาแบราดามึงดึงโค้ชอย่างนี้มาได้ยังไงอะไรแบบนี้นะเพราะนั้นคีนก็เลยไม่ได้เป็นโค้ชสักทีนะหลังจากว่างงานตั้งแต่สมัยเคยคุมซันเดอร์แลนด์อิปสวิชทาวน์เป็นผู้ช่วยของมาร์ตินโอนิลที่ทีมชาติไอร์แลนด์ด้วยนั่นเองปัจจุบันก็เป็นกูรูชื่อดังเลยนะแล้วก็มีบุคลิกการพูดคุยนะทั้งรายการของ Sky Sport ทั้งรายการของ Stick to Football ของ The Overlap ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากสำหรับรอยคีนนะจ๊ะส่วนตัวจะมองว่าถ้าต่อไปนะ มีโค้ชคนใหม่เข้ามาแล้วจะดึงคีนมาเป็นผู้ช่วยเป็นหนึ่งในสตาฟโค้ชอันนี้เห็นด้วยแต่ให้คุมทีมเต็มตัวจะทำว่าฟุตบอลยุคนี้มันไม่ได้มีแค่หัวจิตหัวใจแล้วมันจะทำให้ทีมชนะได้นะ อ่ะไปดูกันที่วิกตอร์เยอเคเรสกันหน่อยก็แล้วกันศูนย์หน้าทีมชาติสวีเดนของไอ้ปืนใหญ่ไฟเปียงอาร์เซนอลนะจ๊ะ 5 นัดหลังสุดไม่ยิงเลย ก่อนหน้านี้รวมทั้งหมด 9 นัดยิงไปแล้ว 3 ประตูแฟนๆก็ใจชื้นยิงได้เลยเว้ยปรากฏว่าช่วงหลังฟอร์มฝืดนะแต่มิเกล อาร์เตต้ากุนซือมาดเข้มของไอ้ปืนใหญ่ไฟผีแดงอาร์เซนอลก็ไม่สนใจก็บอกว่าเฮ้ยเรื่องการเล่นกับเพื่อนเล่นร่วมเชื่อมเกมลงมาเล่นด้วยกันกับเพื่อนนู่นนั่นจ่ายบอลรับบอลวิ่งช่องถือว่าทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆแม้จะยิงประตูไม่ได้แต่เดี๋ยวเชื่อเถอะหลังจากนี้ยิงได้แน่นอนนะโดยพี่ต้าสภาพแบบนี้กับฟอร์มของเยอเคเรสก็บอกว่าที่ต้าสัมผัสได้คือน้องเยอเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆนะมันมีช่องที่เขายิงแล้วติดบล็อกบ้างละนะยิงชนเสาบ้างละแต่ภาพรวมเนี่ยต้าพอใจกับฟอร์มของเขานะเขาทำได้ดีมากๆเลยเขาพยายามทุกอย่างเพื่อจะยิงประตูให้ได้นะเขาช่วยทีมได้เยอะมากนะเพราะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปสนใจการเชื่อมเกมการเคลื่อนที่การอะไรต่างๆนาที่เป็นแดนบวกให้กับทีมเนี่ยเขาทำได้ดีแล้วเหลือแค่ประตูเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเอาละเดี๋ยวเสาร์นี้แหละเจอกับเวสต์แฮมเนี่ยเขาอาจจะมีโอกาสยิงประตูก็ได้เพราะก่อนหน้านี้เขาเคยยิงได้มาแล้วนั่นคือบทสัมภาษณ์ของมิเกล อาร์เตต้าปกป้องวิกตอร์เยอเคเรสจ้าศูนย์หน้าสวีดิชที่ฝืดมาแล้ว 5 เกมนะทีนี้ไปดูตำนานของอาร์เซนอลอย่างเดอะกุนเชียงนะจ๊ะเทอรี่อองรีนะปัจจุบันก็เป็นกูรูอยู่ที่ CBS เป็นกูรูที่เป็นรับเชิญไปทั่วเลยเนี่ยนะก็ออกมาบอกเลยว่าทีมเก่าของเขาอย่างไอ้เป็นใหญ่เป็นอาร์เซนอลเนี่ยนะตอนนี้มีโอกาสล่าแชมป์เต็มตัวแล้วแล้วอ้างอย่างอื่นไม่ได้เพราะอะไรขุมกำลังแนวลึกตอนนี้ตัวจริงตัวสำรองเนี่ยมีตำแหน่งละ2คนเรียบร้อยสำหรับมิเกล อาร์เตต้ากุนซือมาดเข้มนะจ๊ะอองรีบอกแบบนี้เขาบอกว่า อองว่านะโอกาสเยอะมากเลยนะในการที่จะชนะถ้วยต่างๆในฤดูกาลนี้เพราะอะไรตัวสำรองของอาร์เตต้าลงมาเปลี่ยนเกมได้นะบางคนลุกมาจากม้านั่งสำรองเนี่ยเฮ้ยทำได้ดีกว่าเป็นตัวจริงบางคนเป็นตัวจริงทำไม่ได้ตัวสำรองลงมาช่วยบางคนเป็นตัวจริงทำได้ตัวสำรองก็ลงมาปิดเกมให้อะไรแบบนี้นะทุกรายการที่คุณแข่งขันคุณจะไปไกลมากๆเลยเพราะขุมกำลังเชิงลึกนี่แหละคนที่เข้ามาเนี่ยนะไม่ได้มาเป็นแค่ตัวสำรองแต่พร้อมจะแย่งตัวจริงและพร้อมจะคว้า3แต้มชัยชนะร่วมไปกับทีมอันนี้คือสิ่งสำคัญที่สุดนั่นคือเทอรี่อองรีเดอะกุนเชียงเขาบอกอาร์เตต้าแบบนี้ก็เป็นการปลุกใจกระตุ้นเพราะว่าเอาจริงอ่ะเป็นรองแชมป์มา3ฤดูกาลในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยนะและปีแล้วในแชมเปี้ยนส์ลีกก็ทำได้ดีมากๆเนี่ยแต่มันไม่ถึงแชมป์สักทีฤดูกาลนี้ซื้อตัวเข้ามานี่เติมแต่ละตำแหน่งเนี่ยถือว่าเติมได้ดีเติมถูกจุดหยิบถูกตัวเวลาแก้เกมเพราะนั้นมิเกล อาร์เตต้ากับอาร์เซนอลปีนี้ถือว่าสุกงอมในสายตาของอองรีนั่นเองนะจ๊ะอ้าวแฟนปืนว่าไงมั่งสุกงอมจริงหรือเปล่าไปดูหนึ่งดราม่าที่ไม่ได้ย้ายทีมช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาในวันสุดท้ายเช่นเดียวกันนั่นก็คือมอร์แกนกุ๊กไว้มอร์แกนกิ๊บบ์ส-ไวท์นั่นเองนะจ๊ะกองกลางกัปตันทีมของนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่หน้าเหมือนอาจารย์กุ๊ก NR มากๆเลยนะเขายอมรับว่าที่ผ่านมาในช่วงซัมเมอร์เนี่ยเขาเครียดมากแล้วก็รู้สึกไม่ดีเลยกับดราม่าที่เกิดขึ้นในช่วงที่เขาจะย้ายทีมจากฟอเรสต์ไปอยู่กับท็อตแนมฮอตสเปอร์นั่นเองนะจ๊ะโดยกองกลางวัยอวัยวะเพศ เบญจเพส25 ขวบเนี่ย ตกเป็นข่าวมีค่าฉีกสัญญาที่ 60 ล้านปอนด์และสเปอร์ก็ยื่นซื้อเมื่อกรกฎาคมที่ผ่านมา here we go here we go ไปแล้วสุดท้ายฟอเรสต์ไม่ยอมขู่สเปอร์ว่าถ้ายังตามตื้อตามเทียวไรเทียวขื่อวุ่นวายกับกิฟไว้เนี่ยจะฟ้องกับพรีเมียร์ลีกเลยเพราะว่าการเข้าหานักเตะทาบทามแบบผิดกฎนั่นเองนะจ๊ะหลังจากนั้นเนี่ยสเปอร์ก็ยื่นมาใหม่เจ้าป่าก็ปฏิเสธแล้วก็ตัดสินใจต่อสัญญากับกิฟไว้อีก3ปีถึงปี 2028เจ้าตัวสัมภาษณ์แบบนี้หลังจากไม่ได้ย้ายทีมนะบอกว่า ตัวกิฟเองเนี่ยกับครอบครัวก็เป็นช่วงเวลาที่ตึงเครียดนะพี่นะมันหลายอย่างมันเกิดขึ้นหลังบ้านเอางี้กิฟเล่าแบบนี้กันชีวิตส่วนตัวของกิฟเนี่ยนะมันมีหลายเรื่องมากเลยเพราะอะไรรู้ไหมครอบครัวของกิฟคือทุกอย่างของกิฟเลยกิฟก็เลยตัดสินใจว่ากิฟไม่ย้ายแล้วกันกิฟขออยู่ที่เนี่ยต่อกับภรรยาและลูกของกิฟที่เพิ่งคลอดเกิดมาในช่วงซัมเมอร์เนี่ยนะเพราะนั้นการที่จะไปโฟกัสเรื่องของฟุตบอลเนี่ยมันเลยทำให้ลำบากมากนั่นแหละกิฟให้ครอบครัวมาก่อนสุดท้ายกิฟเลยตัดสินใจแบบนี้ก็ถือว่าเปิดเผยมาแล้วว่าที่ไม่ย้ายเพราะเมียเนี่ยเพิ่งจะคลอดลูกใหม่ๆเลยก็เลยทำให้การย้ายจากฟอเรสต์ไปอยู่กับสเปอร์เนี่ยย้ายเมืองอะไรเดี๋ยวมันจะวุ่นวาย อยู่ต่อแล้วกันต่อสัญญาไปเลยเลือกครอบครัวมาก่อนอนาคตทางฟุตบอลของตัวเองนั่นเองนะจ๊ะอ้าวอีกหนึ่งคนที่ฟอร์มดีเว้ยล่าสุดลงตัวจริง4นัดเนี่ยยิงไปแล้ว3ประตูสำหรับศูนย์หน้าสายอีสานทีมชาติเยอรมันอย่างนิกโวเทอร์มาเดอร์นั่นเองนะจ๊ะล่าสุดเอ็ดดี้ฮาวกุนซือจอมง่วงของสาลิกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยก็ชมเลยว่าเฮ้ยกระหน่ำประตูร้อนแรงขนาดนี้นะเชื่อว่ามีของอีกเพียบเลยหลังรถเพราะนั้นเดี๋ยวเจอด่านเนี่ยให้ด่านรวบแม่งเลย <laughs> คนละของแล้วหมายถึงมีพวงสวรรค์ พรสวรรค์นะจ๊ะเอ็ดดี้ฮาวให้สัมภาษณ์ถึงโวเทอร์มาเดอร์ไว้แบบนี้นะเขาบอกว่า จริงๆนะเนี่ยนะ ศักยรูป ศักยภาพของน้องนิกเนี่ยมันสูงอยู่แล้วนะออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมเร้าใจจริงๆเขาทำได้เยี่ยมมากๆนะที่สำคัญเนี่ยเขาทำงานหนักและอยากจะยกระดับตัวเองอยู่ตลอดเวลาตอนนี้มันมีอีกเยอะเลยที่เขาจะพัฒนาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะมันมีเราต้องเพิ่มเติมตลอดระหว่างทางตรงนี้สภาพร่างกายของเขาเราต้องฟื้นฟูให้เร็วนะทักษะอะไรเราไม่ห่วงแล้วเขาต้องเพิ่มความแข็งแกร่งเพื่อลุยในพรีเมียร์ ลีกทุกสัปดาห์นั่นแหละเด็กมันมีของยังได้เยอะเก่งเก่งเก่ง โอ้ย อ่ะนั่นคือเอ็ดดี้ฮาวนะจ๊ะชมนิกรโวเทมาเดอร์แฮ่นิกโวเทมาเดอร์ไปดูที่กุ๊กกูอย่างมาร์คคูคูเรย่าไปขอโทษเพื่อนนะจ๊ะแบ็กซ้ายทีมชาติสเปนของฐานอากาศรักแชมป์โลกเชลซีนะก็ออกมาเตือนเพื่อนร่วมทีมเชลซีเลยว่าเฮ้ยถ้ายังมีวินัยในสนามไม่มากพอเนี่ยนะหลุดมั่งหลงมั่งเจอใบแดงง่ายๆแบบเนี้ยมันส่งผลให้กับทีมในอนาคตแน่นอนเพราะนั้นปรับปรุงเรื่องนี้กันหน่อยกุ๊กกูได้สัมภาษณ์แบบนี้นะหลังจากเชลซีเนี่ยนะเจอใบแดงติดต่อกันมา3นัดก็ไปแล้วนะจากเกมกับยูไนเต็ดนะร็อบซานเชสเกมกับไบรตันนี่เป็นเทรโบชาโลบาเกมกับเบนฟิก้าล่าสุดเนี่ยเป็นชูเอาเปโดรนั่นเองนะจ๊ะกุ๊กกูบอกแบบนี้เขาบอกว่ากุ๊กกูว่านะพี่มันยากนะเพราะมีความท้าทายอยู่เยอะเลยกุ๊กกูมองว่าเราต้องดีขึ้นเพราะอะไรการเล่นด้วยผู้เล่น10คนเนี่ยมันยากมากมันเป็นงานที่ยากมากแต่กุ๊กกูไม่อยากจะอ้างหรอกพี่เราก็พยายามเรียนรู้ปรับปรุงการเล่น10คนไปนะเกมล่าสุดเนี่ยเราเจอไบรตันเล่นมา40นาทีด้วยผู้เล่น10คนนะมาเจอเกมกับเบนฟิก้าแล้วก็เหลือ10คนอีกแต่มันท้ายเกมก็ยังดีไป เราต้องเรียนรู้แล้วต้องไม่เสียประตูง่ายๆด้วยพัฒนาต่อไปนักเตะของเราเนี่ยเต็มไปด้วยคุณรูปเฮ้คุณภาพนะเราต้องเรียนรู้ต่อไปทุกเกมคือโอกาสที่ดีในการยกระดับและพัฒนาตัวเองเพราะนั้นเนี่ยนะกุ๊กกูมองว่าเราอย่าอ้างเลยว่าเราเหลือ10คนเพราะนั้นอย่าช่วยกันหน่อยเพื่อนๆนะระวังหน่อยนั่นคือมาร์คคูคูเรยาไปขอโทษเพื่อนเขาบอกแบบนี้นะจ๊ะไปดูกันที่น้องหอยกันบ้างนะออกจากผีได้ดีทุกคนอีกรายนึงนะจ๊ะรัสมุสเดอะสกินชิพกรวยจราจรฮอยลุนเนี่ยนะเบิ้ล2ประตูเลยในเกมที่นาโปลีเอาชนะสปอร์ติ้งลิสบอนได้ 2-1 ในแชมเปี้ยนส์ลีกกลางสัปดาห์เนี่ยเจ้าตัวได้แอสซิสต์จากเควินเดบรายน์นะครับแล้วก็เทยเพลย์เมเกอร์อดีตของแมนซิตี้เนี่ยช่วยเขาได้นะแล้วก็เปิดบอลแม่นยำเขาก็ทำประตูได้ดีด้วยรัสมุสฮอยลุนก็เลยออกมายกย่องพี่บอยบอกโอ้โหสุดยอดยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวนะจ๊ะแล้วน้องหอยบอกแบบนี้ว่าหอยบอกเลยนะพี่บอยเนี่ยคือหนึ่งในตำนานจริงๆอ่ะทุกเวลาที่เขาครองบอลเนี่ยหอยไม่ต้องคิดเลยว่าหอยแค่หาช่องให้ดีเดี๋ยวพี่บอยเขาจ่ายบอลมาถึงหอยจริงๆแล้วหอยก็ทำประตูได้ด้วยนะและการยิง2ประตูแบบเนี้ยจากการจ่ายแอสซิสต์2ครั้งจากควินเดอะบอยเนี่ยมันไม่เป็นอะไรที่หอยคิดเอาไว้เลยก่อนหน้านี้เนี่ยนะหอยก็รอคอยคนที่จะจ่ายบอลให้หอยแบบนี้แหละ พูดแบบนี้กระทบกระเทือนใครฮะเปล่าน้องหอย แต่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วก็ได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเกมที่เอาชนะสปอร์ติ้งลิสบอนไปด้วยสำหรับรัสมุสฮอยลุนนะจ๊ะยินดีด้วยนะและถ้าใจให้ดีนาโปลีซื้อขาดด้วยตรงนี้ ทีนี้มันต่อเนื่องมาจากดราม่าเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะจ๊ะที่ นาโปลีแพ้เอซีมิลานไปเนี่ยแล้วก็มีการเปลี่ยนตัวเควินเดบรอยน์ก็กระเทยออกจากสนามเจ้าตัวหงุดหงิดจิตหงุดเงี้ยวนะเล่นเอาอันโตนิโอคอนเต้เนี่ยยั่วเลยจบเกมฟาดใส่เลยนะข่าวถามว่าเดอบรอยน์หงุดหงิดอะไรคอนเต้บอกกูไม่รู้เหรอฮะปะโถถ้าหงุดหงิดเรื่องผลการแข่งขันไม่ว่ากันหรือหงุดหงิดฟอร์มตัวเองไม่เป็นไรแต่อย่ามาหงุดหงิดการโดนเปลี่ยนตัวออกนะฮึดกับคนผิดแล้วฮึดผิดคนแล้วน้องระวังด้วยนี่คือคอนเต้ก็พูดแบบนี้ล่าสุดจบเกมกลางสัปดาห์คอนเต้ก็ออกมาให้สัมภาษณ์อีกแล้วก็ลดกระแสความตึงเครียดลงไปบอกว่าทุกคนอยากช่วยทีมแต่เขาเป็นโค้ชเขาเลยต้องจัดการทีมนั่นเองนะจ๊ะโดยคอนเต้บอกแบบนี้เขาบอกว่าทำไมฮะ เรื่องของน้องบอยทำไมมันก็เหมือนการเซ็นสัญญาอื่นนั่นแหละเพราะอะไรเขาก็เป็นคนที่เล่นระดับสูงมาตลอดเป็นตำนานก็รู้อยู่แล้วนะเขาเป็นเด็กดีเป็นนักเตะที่ดีไม่ต้องไปพูดอะไรเยอะนะโธ่เอ้ยทำงานหนักอยู่แล้วรู้ว่าเขาอยากลงเล่นนะแต่เวลาต้องการเปลี่ยนตัวใครเปลี่ยนนี่เต้เป็นคนเปลี่ยน นะเต้ต้องตัดสินใจในการปรับปรุงทีมเวลาต้องการชนะธรรมดาแล้วก็พูดไปเรื่อยเรื่องผลการแข่งขันเรื่องการเปลี่ยนตัวเรื่องความหงุดหงิดอะไรพูดไปนะปัดโธ่สิ่งสำคัญคืออะไรทุกคนทุ่มเทเลยให้กับทีมจบ นั่นคือคอนเต้พูดกว้างๆไว้แบบนี้แต่ก็ยืนยันชัดเจนว่า ถ้ามีการตัดสินใจการเปลี่ยนตัวตัวเขาเองนี่แหละเป็นคนจัดการนะจ๊ะเพราะฉะนั้นชัดเจนนะไม่มีดราม่าใดๆจ้าไปดูกันที่ปอล ป็อกบานะจ๊ะซาลอนบาร์เบอร์มิดฟิลเดอร์กองกลางตัวตัดผมนะที่ปัจจุบันอยู่กับโมนาโกในวัย32 ปีเนี่ยโดนแบนจากเรื่องตรวจโดปไม่ผ่านไป 18 เดือนเนี่ยนะกลับมาตอนนี้ยังไม่ฟิตพอลงเล่นแต่นักข่าวดันไปถามดีเดียเดชองเทรนเนอร์ของทีมชาติฝรั่งเศสเลยว่าป็อกบามีโอกาสกลับมาติดทีมชาติอีกหรือเปล่าตลกนะนักเตะที่ยังไม่ได้เล่นเกมอาชีพเลย แล้วโดนถามว่าจะกลับมาติดทีมชาติฝรั่งเศสหรือเปล่าในรอบ 4 ปีเลยเพราะครั้งสุดท้ายที่ป็อกบาเล่นกับฝรั่งเศสคืออุ่นเครื่องแอฟริกาใต้ในวันที่ 29 มีนาคม 2022นั่นเองนะจ๊ะเดชองก็เลยตอบแบบนี้เขาบอกว่าชองว่าน้องมันก็เข้าใกล้ moment ที่จะเป็นนักบอลแล้วล่ะจะกลับมาติดทีมชาติหรือเปล่าเหรอก็คงเป็นเป้าหมายในใจของเขาอะแหละนะชองก็ไม่ว่าอะไรแต่มันมีหลายด่านที่เขาต้องผ่านให้ได้นะลงสนามโมนาโกให้ได้ก่อนเลยอย่างแรกนะแล้วโชว์ฟอร์มให้ดีหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเขามีความสุขพวกเราก็จะมีความสุขไปกับเขาแล้วค่อยมาว่ากันเรื่องการติดทีมชาตินะแต่มาบอกว่าโอ้ป็อกบา comeback ชองไม่ใช่คนโง่นะพูดไปแบบนั้นเนี่ยนะเหมือนเป็นการให้ความหวังเขาแล้วสื่อก็จะตีข่าวไปผิดๆก็ถือว่าพูดชัดเจนมึงลงเล่นกับโมนาโกให้ได้ก่อนยืนระยะให้ได้โชว์ฟอร์มให้ได้หลังจากนั้นค่อยมาคุยกันเรื่องติดทีมชาตินะสำหรับป้อป็อกบากองกลางตัวตัดผมไปสบายดูวิธีไปต้องไงไส้ไปปิดท้ายที่มาดริดดาร์บี้นะจ๊ะระหว่างแอตเลติโกมาดริดกับเรอัลมาดริดเนี่ยล่าสุดมาก้ารายงานนะออกมาว่าลาลิก้าได้รับเรื่องร้องเรียนผ่านกรรมการผ่านผู้ควบคุมเกมผ่านแฟนบอลด้วยกันเองเนี่ยว่ามีการเหยียดนะหรือเป็นการด่าทอกันแบบไม่เหมาะสมระหว่างเกมเยอะมากๆเลยในเกมมาดริดดาร์บี้เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะจ๊ะทั้งแฟนของมาดริดเองทั้งแฟนของแอตเลติโกเนี่ยนะฟาดกันไปฟาดกันมาเหยียดโค้ชด้วยนะแฟนมาดริดก็เหยียดใส่ดิเอโก้เอลโชโลซิโมเน่เทรนเนอร์ของแอตมาดริดนะจ๊ะส่วนแฟนของแอตมาดริดก็เหยียดใส่ผู้เล่นของเรอัลมาดริดตามสไตล์เลยนะซึ่งรายงานของลาลิก้าเขารายงานมาว่ามีทั้งหมด 5 เหตุการณ์นะจ๊ะที่เกี่ยวข้องกับกองเชียร์แอตเลติโกมาดริดนะแล้วก็มีเหตุการณ์ตะโกนด่าทอเหยียดกันอีก 5 เหตุการณ์ด้วยและรวมไปถึงอีก 5 เหตุการณ์ที่แฟนบอลเรอัลมาดริดเนี่ยนะเหยียดใส่ดิเอโก้ซิเมโอเน่นั่นเองนะจ๊ะรวมทั้งหมด 15 เหตุการณ์ดูซิว่าจะลงโทษใครได้สักเหตุการณ์หนึ่งไหมสำหรับลาลิกาสเปนนะอ้าวอย่าไปทำนะจะดำย้ำตรงนี้นะอีหอยหลอดทุกคนนะอย่าไปเหยียดใครทั้งสิ้นจะเหยียดผิวเหยียดเชื้อชาติเหยียด การศึกษาเหยียดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่าไปเหยียดสิ่งเดียวที่ควรจะเหยียดคือเหยียดแขนเหยียดขาเวลาเมื่อยแค่นั้นพอ และนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันศุกร์แบบนี้หวังว่าพวกแกจะมีความสุขเหมือนชื่อวันนะจ๊ะแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆด้วยในสุดสัปดาห์แบบนี้เนาะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปเยอะติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้เลยนะจ๊ะอีไหหลอดทุกคนนะเอาเหมือนเดิมเจอหน้าเจอตากันอวยพรกันตลอดแหละให้พวกเรามีความสุขเหมือนวันศุกร์วันนี้วันสุดท้ายของการลุยชีวิตแล้วนะทำให้เต็มที่ในทุกบทบาทที่ได้รับมอบหมายนะจ๊ะใครเจอเรื่องยากๆอยู่จะดำเอาใจช่วยให้ผ่านไปให้ได้นะใครเจอเรื่องง่ายๆทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องง่ายอย่าทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากก็แล้วกันไม่งั้นชีวิตวุ่นวายเสาร์อาทิตย์ชาร์จแบตให้เต็มที่แล้วกลับมาเจออีกทีกับเรื่องเล่าเซ้าซี้วันจันทร์หน้ากันแล้วกันนะจ๊ะขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะ อ้าวตามนี้กลับมาเจอกันใหม่วันจันทร์หน้ากับเรื่องเล่าเซ้าซี้สวัสดีไปเว้ย